วิชาการเยี่ยม เปี่ยมคุณธรรม นำสังคม ที่นี่สถานีวิทยุพระพุทธศาสนา มจร เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปเป็นรายการชุมทางกลอน ดำเนินรายการโดยอาจารย์ดุสิต คร่ำสุข
นะโม พุทโธ ธัมโม สังโฆ คลื่นพุทโธ นำสุขเกษมสาร ชุมทางกลอนสะท้อนธรรมเพิ่มสำราญ เปิดรายการอ่านกลอนกล่อมแผ่นดิน นามามิพระคุณท่านพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง สวัสดีครับมิตรรักนักกลอนที่เคารพรักทุกท่านท่านผู้ฟังผู้ชมชุมทางกลอนครับพบกันวันนี้ปีที่สิบครั้งที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดชุมทางกลอนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นการบันทึกเทปครับ รับฟังผลงานของทวชิระโสพล ภาษาธรรม ภาษาทิพย์ ควรหยิบยื่น ควรรีบตื่นมารับอย่าหลับไหล ภาษาธรรมล้ำกว่าภาษาใด สุขสดใสทุกที่ถ้ามีธรรมทวชิระโสพลศูนย์นักหลอนนครราชสีมาอาสมลายไม้อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมาครับ รับฟังผลงานของตุ้มบุญยฤทธิ์โคลงก้านต่อดอกชื่อยามเย็น ดูวันคืนเคลื่อนคล้อยใหญ่ใด เวียนจรดทศสมัย แว่วแจ้ว ลมครวน รอด คลอไป ปานผ่าน ดังจูบประทับแล้วพร่ำเพ้อ พาหา คราลม โยนหยอกล้อ ปั่นฝัน ปลาะอิงซบวันอาล่า ทินกรส่องประกายพลันปรุงรุ่ง เกาะเกี่ยวกระวัดฟ้า กล่อมโลกปานหวาน โคลงก้านต่อดอกยามเย็นของตุ้มบุญยฤทธิ์จังหวัดพิษณุโลกครับ รับฟังผลงานของอธิรัตน์รัตนประยูรชื่อเรือล่มในหนอง อันทรัพย์สินเงินทองที่กองอยู่ รวยอู้ฟู่เพราะเราสองครองมั่นหมาย เป็นพี่น้องสืบสกุลอบอุ่นกาย ทรัพย์มากมายจะได้ไม่หายไป เหมือนเรือล่มจมอยู่ในหนอง ทองกายกองคงไม่หนีไปไหน กู้ซากเรือขึ้นมาอย่าช้าใหญ่ รีบเร็วไว ช่วยกันนะ จะพารวยจากเรือล่มในหนองของอธิรัตน์รัตนประยูรคอนบุรีนครราชสีมาครับ รับฟังผลงานของพระเอกดราม่าสมบัติดอนยาวชื่อ ขึ้นรถไฟไปคว้าฝัน รถไฟแล่นตามรางสู่บางกอก คนบ้านนอกจากถิ่นดินอีสาน หิ้วกระเป๋าเข้ากรุงมุ่งหางาน ต้องจากบ้านจากเรือน เพื่อนพ้องกัน จากพ่อแม่แก่เฒ่า เข้าเมืองหลวง เพื่อตักตวงสานต่อทอความฝัน หวังส่งเงินแม่พ่อที่รอวัน ลูกจากฉันยากจนคนดูแคลน ทำไร่นาฟ้าฝนไม่ดลเอื้อ แห้งแล้งเหลือทุกยาก ลำบากแสน บางครั้งท่วมนาล่มจมทั่วแดน หนี้สินแน่นท่วมนากว่าน้ำนอง จึงเข้ากรุง มุ่งมั่นฝันทุกสิ่ง เพื่อโยนทิ้งความจนอันหม่นหมอง หารับจ้างขายแรงแลกเงินทอง แม้เหนื่อยต้องทนทำ ไม่นำพา ขึ้นรถไฟ โดยสารจากบ้านนอก สู่บางกอกขายแรงแสวงหา จำจากแล้วห้วยคลองท้องทุ่งนา เกณฑ์ชะตาหนุนส่ง คงโชคดี จะขึ้นรถไฟไปคว้าฝันของพระเอกดราม่าสมบัติดอนยาวศิลปินเพลงโคราชนครราชสีมาครับ รับฟังผลงานของฟองจันทร์ธรรมใจชื่อศรัทธา มิมีหนทางใด ไปมิถึง มิมีจุดฉุดดึงซึ่งความฝัน มิมีความท้อถอยคอยคืนวัน มิมีจันทร์ดวงดาวยังพราวตา สู้ต่อนะดวงจิตอย่าคิดท้อ แรงรักรอใจมั่นฝันเถิดหนา แรงความดีที่ให้ไว้นำพา แรงศรัทธาท่วมท้นบนทางใจ ก้าวไปต่อเถิดหนอ ก่อความฝัน ก้าวเถิดนั้นมั่นคงมิสงสัย ก้าวให้ดีที่เผชิญเพลิดเพลินไป ก้าวด้วยใจ มั่นคงไม่หลงทาง จากผลงานชื่อ ศรัทธาของฟองจันทร์ธรรมใจ จังหวัดเชียงใหม่ครับ ภาษาไทยไม่พิทักษ์ ภาษาที่รักจะกลายพันธุ์ คำขวัญของทายาทเพชรงามศูนย์นักร้องนครราชสีมา ความวิบัติวินาศของชาติเริ่มมาจากการไม่เห็นความสำคัญของภาษาประจำชาติคำขวัญของพลเรือตรีทองย้อยแสงสินชัยจังหวัดราชบุรีครับ อนุรักษ์ภาษาของชาติไม่เป็นทาสภาษาของใคร คำขวัญของอาจารย์นาถกิติวรรณกรประธานสโมสรยุวกวีสมาคมเทพศรีกวีศิลป์ พุทธคุณคือทางสร้างความดีสามัคคีคือทางสร้างชาติไทย คำขวัญชนะเลิศสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาวิสาขบูชาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ของดุสิตคร่ำสุขภาษาไทยคือหัวใจของชาติคำขวัญชนะเลิศในนิตยสารสกุลไทยของร้อยตำรวจโทเอกชัยเพียงใจวงศ์ ท่านกำลังฟัง ชุมทางกลอนสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา มจรนครราชสีมา เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์อยู่นะครับ รายการนี้ออกอากาศวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณพบกับรายการชุมทางกลอนรายการเพื่อคนไทยเพื่อคนรักภาษาไทย เพื่อคนที่จะส่งต่อกาบกลอนโคลงฉันกวีวจนะไปสู่เยาวชนของชาติ รับฟังผลงานของเต็มอภินันท์นาคเกษมชื่อโอ้แก้วกลาย เคยมีสิทธิ์ คิดต่อไม่ต่อแล้ว โอ้เพื่อนแก้วเพื่อนฝัน พี่ขวัญหาย ก่อนเนื้อเย็นเอ็นดู กลับดูได้ แกล้งทำลายความมั่นหมดมั่นคง เป็นความผิดใครหรือน้องหรือพี่ จากทั้งที่อยู่จน รักจนหลง ต่างสัญญา ว่าซื่อ แท้ซื่อตรง จะไม่ปลง ปลดรัก เปลื้องรักทิ้ง บัดนี้ใหญ่ใครแปรเปลี่ยนแปรพัก สลัดรักสละซื่อ ไร้ซื่อสิง ให้พี่ต้องหมองไม่ รักไม่จริง เคยเป็นมิ่งขวัญแก้วโอ้แก้ว กลาย จากผลงานชื่อโอ้แก้วกลายของ เต็มอภินันท์เกษมหรือพรายแก้วอภินันท์ณอาสมลายซื้อไทยเมืองสุโขทัย จังหวัดสุโขทัยครับ
ขอเชิญร่วมทำบุญปักหมุดตอกเสาเข็มก่อสร้างอาคารสุคติพุทธวิมานเพื่อดูแลสงฆ์อาพาธและผู้ป่วยยากไร้วัดป่ากรรมฐานบ้านโนนสะอาดอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมาร่วมซื้ออิฐหินปูนทรายกองบุญละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทได้วิทยุธรรมะดูแลผู้สูงวัยผู้ป่วยระยะท้ายหนึ่งเครื่องบริจาคได้ที่บัญชีธนาคารกสิกรไทยเลขที่ ศูนย์ หก หก แปด หก สี่ ศูนย์ แปด เก้า สาม ทวนซ้ำบัญชีธนาคารกสิกรไทยเลขที่ ศูนย์ หก หก แปด หก สี่ ศูนย์ แปด เก้า สาม ชื่อบัญชีวัดป่าโนนสะอาดโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง ห้า หก สาม เจ็ด ห้า โทร ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง ห้า หก สาม เจ็ด ห้า
รับฟังผลงานของอนูทิพย์ธารทองชื่อแผ่นดินไหวเป็นอย่างไรสาวกรุงเทพ แผ่นดินไหวใกล้ที่เธอทำงาน เห็นตึกสูงแหลกรานลงต่อหน้า หรือเป็นตายร้ายดีที่ผ่านมา ในอุราสะเทือนไหว ให้คิดมาก เจ้าลาจร จากอ้ายหลายปีก่อน ยังไม่ย้อนหวนมา จำลาจาก ด้วยเหตุผลเด่นชัดคราพลัดพราก บอกไม่อยากห่างกันสัมพันธ์ข่าวคราว แม้ตัวไกล ใจใกล้ไม่เหินห่าง ทนอ้างว้างทรวงในหัวใจสาว ยังไม่ว่างกลับบ้านสารเรื่องราว เจ้านายห้ามส่งข่าวรับโทรศัพท์ใคร เป็นเหตุผลย้ำเตือนหลายเดือนก่อน แทบขาดร้อนสับสนเกือบทนไม่ได้ หรือว่าใจนงเยาว์เจ้าเปลี่ยนไป เก็บซุกซ่อนสงสัยไว้ส่วนลึก หลายครั้งที่โทรไป สายไม่ว่าง กลับเป็นอ้ายใจอ้างว้างในรู้สึก เป็นห่วงเธอค่ำเช้า เฝ้าคิดนึก ใจระทึกอยากรู้ข่าวสาวกทม จากแผ่นดินไหวใกล้ที่ทำงานผลงานของอนุทิพย์ผ่านทองครับ นะมามิขอบพระคุณพระคุณท่านสุปกวีพระคุณท่านกำมะหยี่สีทองพระคุณท่านทายาทเพชรงามพระคุณท่านตัวกลมอารมณ์ดีพระคุณท่านศิวาสัจจานุวัฒโน พระคุณท่านพระสมุสมควรสัพปัญโยวัชอมหนองระเวียงเมืองนครราชสีมา พระคุณท่านพระครูปริยัติวัฒโนดมพระคุณท่านพระอาจารย์แสนปราดวัดป่าโนนสะอาดท่าเยี่ยมโชคชัยนครราชสีมาพระคุณท่านพระครูกิติวุฒิคุณรงค์กิติวุฒโธ พระคุณท่านพระครูโกศลสิทธิการสิทธิชัยกิตติยาโนนะมามิครับ ขอบคุณคุณพี่สมพรตรีนิคมคุณพี่อุดมมาเทศคุณพี่กาญจนาชูตรัตน์ท่านสุปกวีท่านพระสมุสมควรสัพปัญโยด้วยนะครับที่เมตตาช่วยเติมน้ำมันตะเกียงรายการชุมทางกลอนให้สว่างไสว ขอบคุณญาติกวีทุกท่านที่เกียรติติดตามรับฟังรายการชุมทางกลอน และกดถูกใจรายการชุมทางกลอนขอบคุณเจ้าของผลงานทุกท่านที่ได้นำอ่านออกอากาศในรายการชุมทางกลอน รับฟังผลงานของสุภานีพัดทองสักวากราบระลึกพระคุณท่าน ผู้สืบสานสร้างสรรค์วรรณศิลป์ ครูกวีผู้เมตตาเต็มดวงจิน ฟ้าฝนรินกรุณามาร่วมงาน ฟ้าหลังฝนแจ่มกระจ่างสว่างไสว รุ้งทอสายจรัสไขเจ็ดประสาน มิตรไมตรีกวีร้อยสร้อยกลอนการมาลัยกลอนจากดวงมารซาบซึ้งเอ่ยสักวาขอขอบคุณอบอุ่นนัก เจ็ดองค์กรสมานสมัครจับมือมั่น เพื่อประดุงร้อยกรองอยู่คู่วงวันเพื่อลูกหลานร่วมสืบสรรปัญญาไทย ที่ปรึกษาอุปนายกกรรมการ ร่วมทุ่มเทจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ณวัดเทพธิดารามงามวิไลแขกทุกท่านมาร้อยใจร่วมงานเอ่ยสุปราณีพัดทองแปดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ ชุมทางกลอนเดินทางมาถึงสำนวนสุดท้ายปลายทางแล้วครับรับฟังบทกวีผลงานของณภาลัยสุวรรณธาดา สงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำทำนายสงกรานต์ปีมะเสงมาแล้วค่ะแต่งเป็นกาบสุรางคนางยี่สิบแปด สงกรานต์ปีนี้ ธงสะเทวีโสภีเพลิดพริม ทรงพาหุรัต ทัดดอกทับทิม ภักษาหารอิ่ม ผลอุทุมพร พลอยแดงแสงดีปัทมราชสีเครื่องทรงองค์อ่อน ไสยาสหลับตาเหนือพญาครุฑจรซ้ายขวาสองกรทรงจักสังสี สิบสี่เมษาเป็นวันมหาสงกรานต์งานดีวันจันทร์วันเนา พุธเข้าดิถีเถลิงศกเริ่มปีมะเสงของไทย น้ำท่าบริบูรณ์พืชพันธุ์เพิ่มพูนไพร่ฟ้าหน้าใส วันศุกร์วันศรีอธิบดีธงชัย เริ่มงานใดๆจักได้ผลพลัน พฤหัสอุบาทโลกาวินาศอาทิตย์อาถรรพ์ ทำนาย ร้ายดีอยู่ที่เชื่อกันทำดีทุกวันสุขสันต์สงกรานต์จากสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของณภาลัยสุวรรณธาดา ปิดท้ายปิดทางด้วยกล่อมของประเด็จบุญหนุนขอให้นิทรารม อุดมสุข เสียงธรรมปลุกปัญญาลืมตาตื่น สิ้นกิเลสสิ้นทุกข์สุขยั่งยืน ไม่หวนคืนเกิดใหม่ได้นิพพาน หาไทยปลื้มดื่มด่ำหลักธรรมทิพย์ คำคมกริบจากกลอนอักษรสาร ร้อยสัมผัสรัดใจให้เบิกบานมอบความสุขทุกท่านหลับฝันดีกล่อมโดยประเด็จบุญหนุนชมรมกวีศรีสยามกรุงเทพมหานครครับขอได้รับคำขอบคุณจากชุมทางกลอนสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนามจรนครราชสีมา เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ขอขอบคุณคุณพงศักดิ์ชูรัตน์ผู้เปิดเทปเสียงขอขอบคุณดอกเตอร์ประพันธ์นึกกระโทกคุณปวีณากองขุนทศผู้ส่งต่อชุมทางกลอนสู่ญาติกวีทั่วประเทศและทั่วโลกและผมดุสิต คร่ำสุขสวัสดีครับ